สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเกรซจารีนะครับ วันนี้นะครับทาง CIMB เราก็จะมีหุ้นใหม่นะครับมาแนะนำนะครับเป็นหุ้น IPO ตัวใหม่เข้ามานะครับเราจะได้มาเรียนรู้เรื่องตัวธุรกิจกันนะครับว่ามีอะไรบ้างมี Outlook นะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ Financial นะครับว่าทางด้านของตัวความน่าสนใจของบริษัทเนี้ยกำไรจะเติบโตเป็นยังไงบ้าง และราคาที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเกรซนะครับมาเล่าในเรื่องของ business หลักนะครับของตัวหุ้นตัวใหม่ที่จะเข้าตลาดคือตัวTriple I Logistics นั่นเองนะครับหรือตัวย่อนะครับในตลาดหลักทรัพย์ก็จะใช้ชื่อตัว I 3 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีธุรกิจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องเกรซลองเล่าให้กับทางด้านของนักลงทุนฟังก่อนเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ ก็คือตัว Triple I เนี่ยนะคะเป็นบริษัทโลจิสติกที่ขนส่งแบบครบวงจรที่สุดเลยค่ะ ก็คือเขาขนส่งสินค้าทางอากาศทาง บกแล้วก็ทางทะเลด้วย เพราะฉะนั้นเขาขนส่งให้กับทั้งสินค้าทั่วไปแล้วก็สินค้าเคมีด้วย
อืม อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยตลาดโลจิสติกเนี่ยกำลังมาแรงมาก เพราะว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยเติบโตไวมาก แล้วก็การค้าระหว่างประเทศเนี่ยค่ะก็โตขึ้นเร็วมากเลย
ครับ อืม
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอตัวโครงการ
ครับ
EEC ต่างๆในอนาคตก็น่าจะช่วยส่งเสริมการขนส่ง การค้าระหว่างประเทศด้วย
ครับ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยค่ะบริษัทเขาแบ่งออกเป็น4บริษัทหลักก็คือ1ก็คือบริษัทAir Freight คือการขนส่งทางอากาศ
เป็นธุรกิจแรกก็คือธุรกิจ Air Freight ขนส่งทางอากาศนะครับก็ตามในรูปนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าธุรกิจ
ใช่ ใช่ ค่ะ
Air Freight ของเขาเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
เป็นธุรกิจหลักเลยนะคะเพราะว่ามัน
อืม
มีสัดส่วนรายได้ถึง 68% ของรายได้รวมทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าoperation ของมันเนี่ยหลักๆก็คือเขาอะเป็นตัวแทนสายการบินให้กับหลายๆสายการบิน ซึ่งจุดเด่นของบริษัทเนี่ยค่ะเขาเป็นตัวแทนแบบเหมารวมให้กับตัวไทยเอเชียไทยเอเชียเอ็กซ์ ซึ่งเขาเนี่ยขายระวางให้กับสายการบินแบบทุก route แล้วก็ทั้งขาเข้าขาออกแล้วก็รวมถึง transit route ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็ มีการขนส่งทางท่าอากาศยาน
ท่าอากาศยานครับ
ท่าอากาศยานให้ด้วยก็คือมีรถพาขึ้นพาขนสิ่งของขึ้นเครื่องบินแล้วก็ลงเครื่องบินอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อ่าครับ ครับ ครับก็คือพูดง่ายเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับคือง่ายๆเลยว่าปกติเนี่ยเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมฮะเราคือเป็น
อืม
passenger คือเป็นผู้โดยสารไปท่องเที่ยวตามต่างประเทศเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเราไปเมืองจีนนะครับโดยขึ้นสายการบินของไทยแอร์เอเชียเนี่ยคือตัวคนเราก็ขึ้นไปนะครับกระเป๋าเนี่ยเราก็โหลดสัมภาระใต้เครื่องบินไปนะครับซึ่งโดยปกติเครื่องบินเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ช่องที่ใส่สัมภาระเขาเรียก4 compartment
ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเอาไว้ใส่สัมภาระคือกระเป๋าเดินทางพวกเรานั่นแหละนะแต่อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ใส่ทางด้านของตัวพัสดุภัณฑ์นะที่ส่งผ่านไปนะคุณจะไปส่งพวกผลไม้ส่งพวกอาหารเครื่องดื่มหรือส่งพวกสิ่งของต่างๆเนี่ยก็คือสามารถโหลดใต้ท้องเรือนะครับคือเครื่องบินนะครับเข้าไปได้ด้วยเช่นกันซึ่ง ทางด้านของตัวTriple I เองเนี่ยนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นทางด้านของพูดง่ายๆเป็น agent นั่นเองนะครับ agent ที่รับนะครับว่าใครจะมีการขนส่งอะไรเนี่ยให้มาติดต่อกับทาง
ค่ะ
Triple I Triple I ก็คือจะไปจัดเรื่องของค่าระวางตัวการระวางเนี่ยนะครับให้กับทางด้านของตัวไทยแอร์เอเชียแล้วก็ไทยแอร์เอเชีย X นะครับซึ่งอันนี้เขารับเหมามาพูดง่ายเลยคือเขาเหมามาทั้งหมดทำให้กับไทยแอร์เอเชียแล้วก็ไทยแอร์เอเชีย X นั่นเองนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยแอร์เอเชียเองเนี่ยไทยแอร์เอเชียเองไม่ได้ขายตรงนะครับให้กับทางด้านคู่ค้าหรือ freight forwarder เลยนะถ้าใครต้องการซื้อแล้วขนส่งผ่านไทยแอร์เอเชียกับไทยแอร์เอเชีย X เนี่ยต้องมาซื้อระวางเนี่ยกับทาง Triple I เท่านั้นแล้วเขาจะเป็นคนจัดให้ทั้งหมดเลยว่าจะเข้าไปใน route ไหนจะขนส่งอะไรไปตอนไหนยังไงบ้างอันนี้คือธุรกิจแรกนะที่เรียกว่าตัวธุรกิจ Air Freight นั่นเองซึ่งExclusive เนี่ยคือไทยแอร์เอเชียกับไทยแอร์เอเชีย X สองสายการบินเหรอครับหรือว่ามีสายการบินอื่นอีกไหมฮะ
มีสายการบินอื่นด้วยค่ะแต่ว่าสายการบินอื่นเนี่ยรับเหมาแค่ขาออก
ครับ อืม
ก็คือมีเจจูแอร์ไลน์มีศรีลังกันแอร์ไลน์แล้วก็ภูฏานค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่านอกจากการรับเหมาส่วนรวมเนี่ยบริษัทก็มีการมีพันธมิตรสายการบินอีกประมาณ90สายการบินนะคะซึ่งเขา
อืม อืม ครับ
ขายระวางให้แบบขายส่ง ใช
ครับ
่
ก็คือแปลว่าสมมุติว่าไทยแอร์เอเชียเนี่ยนะครับไม่มีวิ่งไปที่อเมริกาหรือยุโรปเนี่ยเขาก็ถ้าสมมุติมีลูกค้าสนใจว่าอยากส่งของไปทางนั้นก็สามารถที่จะมาติดต่อเขาได้เขาก็จะไปหาสายการบินที่วิ่งไปทางด้านยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะฝากเขาไปได้เขาคิดค่าระวางตามที่เขาสามารถมีการ
ใช่ค่ะ
mark margin อะไรติดต่อกับสายการบินเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำให้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้คือธุรกิจแรกนะครับคือธุรกิจ
ค่ะ
Air Freight คิดเป็นประมาณ 68% ของรายได้ซึ่งถือเป็นธุรกิจหลักเลยนะทีนี้เรามาดูธุรกิจที่2บ้างของตัว
ใช่
Triple I คืออะไรบ้างครับ
ค่ะก็คือตัวการขนส่งเคมีภัณฑ์แบบครบวงจรนะคะ
ครับ
ก็คือเขาเนี่ยติดต่อกับพวก บริษัทข้ามชาติใหญ่ๆที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะอย่างเช่น บริษัทดังๆก็มี Henkel มี BASF อะไรประมาณนั้นซึ่ง
ครับ ครับดาวเคมีคอลอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเขาก็ import เข้ามาให้แล้วก็มีการขนส่งทั้งทางบกทั้งทางอากาศแล้วก็ทางทะเลด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาเอาเข้ามาเขาก็จะมาเก็บเข้ามาในคลังสินค้าให้
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยคือตัวขับเคลื่อนรายได้ของเขาเลย ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็มีการเพิ่ม volume อย่างมีนัยสำคัญพวกเราจึงคิดว่าปีเนี้ยเขาจะขยาย warehouse ด้วยแล้วก็เพื่อสนับสนุน demand ที่เติบโตมากๆตรงนี้
ครับก็คือตัวธุรกิจ chemical เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับ
22%ค่ะ
22% นะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะครับคิดง่ายๆเลยคือว่าตัวพวกเคมีต่างๆเนี่ยนะครับคือบริษัททั่วๆไปเนี่ยบางบริษัทก็นำเข้ามาเองเพราะเขามีการจัดเก็บเองนะครับแต่บางบริษัทเองเนี่ยไม่อยากจะจัดเก็บนะครับเพราะว่าบางทีการจัดเก็บพวก
ใช่ค่ะ
chemical เนี่ยนะค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะคือถ้าโดนไฟโดนความชื้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียสภาพได้นะเขาก็เลยให้ทางด้าน
ค่ะ
Triple I ซึ่งเขาก็จัดทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคือไปซื้อนะครับคือหมายถึงว่าจัดซื้อจัดส่งนะฮะจากทางด้านของตัว importer กับ exporter พวกนี้นะครับให้ตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับเดินทางมาจนเก็บที่ warehouse ของเขาเองให้ นะแล้วเมื่อลูกค้าของคุณต้องการจะใช้นะหรือคนที่สามารถจะโรงงานเนี่ยต้องการจะใช้ก็คือเรียกให้เขานะขนส่งไปที่โรงงานได้นะคือจัดทำทั้งระบบเลยนะรวมทั้งฝากจัดส่งโลจิสติกทุกอย่างของ
ค่ะ
chemical ให้นะโดยที่มี warehouse ของเขาเก็บอยู่ด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่มีกำไรค่อนข้างจะดีของตัว
ใช่
Triple Nine เองนะซึ่งเป็นธุรกิจหลักอันที่2นะครับรองจากในด้านของธุรกิจ Air Freight นั่นเองนะครับ
ค่ะใช่
ต่อมาธุรกิจที่3ครับ
ธุรกิจที่3เป็นธุรกิจ Logistics Management นะคะก็คือเขาเนี่ยพยายามที่จะขายtotal
ครับ
solution package หรือการmanage supply chain ให้กับบริษัทลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำโดยใช้จุดแข็งของบริษัทนะคะซึ่งเขาเป็นตัวแทนสายการบินตัวแทนสายการเดินเรือเขาเลยเอาจุดแข็งพวกนี้อะค่ะมา import product เข้ามาในประเทศแล้วก็บริหารคลังให้กับลูกค้าแบบที่ลูกค้าไม่ต้องเห็น product เลยก็ได้แล้วก็
อืม
มีการ track สถานะออนไลน์ได้ด้วยใช่
ครับก็คือธุรกิจนี้คล้ายๆกับ chemical แหละนะครับพูดง่ายๆแต่ว่า
ใช่ใช่
chemical เนี่ยจะได้ margin ที่ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสินค้าอันตราย
ค่ะ
นะจัดเก็บยากนิดนึงมันต้องใช้ know how นะซึ่งเขาจะมีบอกเลยว่าสินค้าอันตรายเนี่ยมีอยู่9ประเภทอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าโลจิสติกอันนี้
อืม
management ทั่วๆไปเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับคู่แข่งก็ค่อนข้างจะมีเยอะเพราะว่ามันก็คือไม่ได้มี
ใช่เยอะ
barrier to entry มากมายนะแต่ว่าในความที่เขาเป็นfull service provider นะครับคือทำให้ต้นทางยันปลายทางเลยเนี่ยอันนี้ก็คือทำให้ความง่ายนะของคนที่มาใช้บริการเขาเนี่ยมีง่ายกว่าคู่แข่งขันรายอื่นนะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ถือเป็น
ค่ะ
barrier to entry อันหนึ่งนะที่สำคัญคือกั้นไม่ให้ทางด้านของตัวคู่แข่งเนี่ยมาแข่งกันด้านราคามากนักนะเพราะว่าเขาสามารถทำตั้งแต่ต้นทางทำพิธีศุลกากรทำทุกอย่างออกมาให้หมดเลยนะซึ่งอันนี้ก็ง่ายมากสำหรับคนที่จะนำเข้าสินค้าหรือส่งออกสินค้าออกไปนะครับแล้วก็จัดเก็บสินค้ารวมถึงแม้กระทั่งบางทีลูกค้าเนี่ยนะครับที่สั่งสินค้ากับเขาเนี่ยนะครับให้มาบริหารจัดการโลจิสติกเนี่ยยังไม่ต้องเห็นสินค้าเลยใช่ไหมฮะน้องเกรซแล้วก็สามารถส่งตรงไปให้ลูกค้าได้เลยถ้าลูกค้าสั่งเข้ามาเขาไม่ต้องมี
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
inventory ของตัวเองเลยมันคือก็ลด cost ของตัวคู่ค้าเข้าไปได้เยอะนะอันนี้คือจุดสำคัญที่เขาคิดว่าน่าสนใจซึ่งจริงๆธุรกิจโลจิสติกเนี่ยยังโตได้อีกเยอะนะแต่ตอนนี้ของเขาเนี่ยยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากนักนะฮะบนรายได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือไอตัว
ครับ อืม
Logistic Management เนี่ยค่ะคือเขาทำ contract ค่อนข้างยาว
ครับ
ปีถึง3ปีถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
contract แบบ temporary
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยจะไม่ค่อยมีการผันผวนเยอะขนาดนั้น
อืม
ใช่ก็ค่อนข้างมีฐาน
หาลูกค้า
ลูกค้าที่ค่อนข้างแน่นอนอะค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับต่อมาธุรกิจที่4ของเขานะครับก็คือทางด้านของตัวธุรกิจ
ใช่ ค่ะ ธุรกิจการขนส่งทางทะเลค่ะก็คือ Sea Freight กับ
ครับ
Inland ธุรกิจนี้ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่เล็กมากประมาณ 4% ของรายได้รวมทั้งหมดนะคะแต่ว่าจุดแข็งของธุรกิจนี้ก็คือเขาเนี่ยมีการทำ
ครับ
partner กับ บริษัทการเรือใหญ่ๆเช่น CK Line กับตัว AQ Worldwide ซึ่งทำให้เขาเนี่ย
อืม
มี competitive advantage ทางด้านการขนส่งทางด้านเรือค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆเลยว่ามีความสามารถในการแข่งขัน
ใช่
นั่นเองเมื่อเทียบกับคู่แข่งได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการขนส่งทางเรือเนี่ยนะครับเขาจะใช้ขนส่งสินค้าประเภทที่ไม่ต้องเร่งรีบมากนัก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีมันต้องใช้เวลานานมากกว่าเรือสมุทรจะข้ามไปถึงแต่ละทวีปได้นะแต่ถ้าเร่งรีบจริงก็คือต้องใช้ธุรกิจ
อืม
Air Freight นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะเป็นความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะสำหรับ4ธุรกิจนี้ที่เราได้เห็นภาพชัดเจนนิดหนึ่งนะครับว่ารูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้เรามาดูในด้านของตัว Key Success Factor ของเขานิดหนึ่งว่าอะไรคือเป็นกุญแจความสำเร็จของตัวบริษัท
ค่ะ
Triple I ที่เรามองไว้นะครับ
ก็อย่างแรกเลยนะคะคือดีลที่เขาผูกขาดกับไทยเอเชียไทยเอเชียเอ็ก ซึ่งพวกเราจะเห็นได้ว่าการเติบโตของบริษัทเนี่ยค่ะน่าจะเติบโตไป พอๆกับการเติบโตของตัว fleet size ของมันซึ่ง เห็นได้จากรูปนี้ค่ะว่าเขาจะเติบโตทุกๆปีอยู่ที่ประมาณ5-6 fleet ต่อวันไอยต่อปีค่ะขอโทษ
ครับ
แล้วปีนี้เขา plan ที่จะขยาย route เข้าไปในตัวมาเล ในตัว CLMV แล้วก็อินเดียด้วยเช่นกัน ซึ่งน่าจะทำให้การเติบโตของบริษัทเนี่ย มันเติบโตไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
ครับคือพูดง่ายๆคือว่าอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วว่าธุรกิจหลักของเขาก็คือธุรกิจในด้านของตัว Air Freight นั่นเองก็คือขนส่งทางอากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผูกขาดนะครับกับทางด้านของไทยแอร์เอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไทยแอร์เอเชียเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนเครื่องบินเพิ่มขึ้นหรือจำนวนเที่ยวบินที่มีการ
อืม ใช่
บินต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นตัวส่วนที่มีเพิ่มตัวค่าระวางตัวการเก็บระวางเนี่ยขนส่งสินค้าให้กับทางด้านของตัว
อืมใช่ค่ะ
Triple I ด้วยนะซึ่งปัจจุบันนี้ไทยแอร์เอเชียเนี่ยมีสายการบินที่ flight เนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ flight นะครับ
ประมาณ300เที่ยวค่ะ
300 เที่ยวนะครับ
ใช่ domestic กับ international ต่อวันนะคะ
ครับแล้ว
ก็ถี่มาก
แล้วเขาจะเพิ่มอีกกี่เที่ยวนะครับ
ๆปีนี้เขาเพิ่มไปแล้ว6เที่ยวค่ะต่อ
ครับ
route แต่ว่า
ต่อวัน
ค่ะแล้วก็เพิ่มdestination
ครับ
ไปอีก3ที่ปีนี้แล้วใช่
ครับ เราก็เลยมองว่า4 ปีข้างหน้า CAGR หรือการเติบโตในเฉลี่ยนะครับจะโตประมาณ
อืม
9%
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะสำหรับตัวธุรกิจนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านักลงทุนอาจจะมีคำถามว่าทำไมถึงต้อง ไทยแอร์เอเชียถึงต้องมาใช้ของตัว Triple I นะครับมันมีความสามารถในการแข่งขันยังไงบ้างในเรื่องของตัวground
ค่ะ
time นะครับที่เขาเหนือกว่าคู่แข่งน้องเกรซลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า ground time ของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ค่ะ
Triple I ซึ่งเป็นจุดเด่นเลยครับ
ค่ะก็คือตัวไทยเอเชียนะคะมี
ครับ
ground time ที่สั้นมากอยู่ที่ประมาณ20-30%เทียบกับ
20-30 นาที
อ๋อนาทีค่ะขอโทษ
ครับ
ซึ่งเทียบกับ flight อื่นๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นstrength
ครับ
ของตัวTriple I เนี่ยคือการ manage คน manage เวลาให้ดีเพื่อที่จะmanage ground time ที่สั้นมากนี้แล้วก็ flight ที่ถี่มากๆด้วยอะค่ะ
ครับพูดง่ายๆคือว่าเวลาเครื่องบินเข้าลงปุ๊บเนี่ยมีเวลาแค่ประมาณ 25-30 นาทีในการจัดการทุกอย่างนะครับขนของโหลดลงแล้วก็โหลดขึ้นใหม่
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงจัดในเรื่องของตัวความสะอาดดูความปลอดภัยซ่อมเครื่องทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยสั้นมากสำหรับไทยแอร์เอเชียเพราะบินกันถี่มาก
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คือหาโอเปอเรเตอร์ค่อนข้างจะน้อยนะครับที่จะทำได้อย่างเขาเพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยได้ผูกขาดมาซึ่ง
ใช่ใช่
ปัจจุบันสัญญาผูกขาดเนี่ยมีอยู่อายุประมาณกี่ปีนะครับ
ประมาณ 2-3 ปีค่ะตัวไทยเอเชียมี
ครับ
contract อยู่2-3 ปีค่ะ ซึ่งเพิ่งทำเพื่อต้นปีนี้เอง
ครับ
แล้วตัวไทยเอเชียเอ็กเนี่ยมีประมาณ 2 ปีค่ะ ก็เพิ่งเซ็นเหมือนกัน
ครับ ครับ ซึ่งก็แน่นอนเลย
ใช่
2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาผูกขาดแน่ๆ
แน่ๆค่ะ
นะครับก็ไม่ต้องห่วงในประเด็นนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นตัว Key Success Factor อันหนึ่งนะครับที่อยู่ในธุรกิจของตัว Air Freight นะ ส่วนธุรกิจเคมีเนี่ยนะครับอะไรเป็น Key Success Factor ของเขาอะนะครับ
ก็จริงๆบริษัทเนี่ยสามารถ ทำตามมาตรฐานทั้งสากลแล้วก็ในประเทศด้วยค่ะแล้วก็ทำให้ลูกค้าใหญ่ๆเนี่ยถึง
ครับ
90%เนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติ แล้วก็เชื่อใจเขา
อืม ครับ
ที่จะให้ขนส่งสินค้าเคมีตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอะค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วก็มีขยายกำลังการผลิตคือขยายพื้นที่ด้วยหรือเปล่าครับสำหรับตัว
อืม ใช่ค่ะ
chemical ตัวนี้
เพราะว่าตัว warehouse service เนี่ยค่ะ หรือว่าการบริหารคลังสินค้าของเคมีภัณฑ์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนรายได้ของตัวเคมีเนี่ยเขาก็เลยวางแผนที่จะเพิ่ม
ครับ อืม
area ของ warehouse เขาขึ้น 5,000 ตารางเมตร
ครับ
ซึ่งน่าจะ คอยหนุน demand ที่เพิ่มเติมในปีนี้ได้ เพราะว่าดูจากไตรมาสหนึ่งแล้วเนี่ย pallet volume ซึ่งเป็นวิธีที่เขาคิดคำนวณ จำนวนสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะคะคือมันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
34%
อืม
เพราะเราเลยคิดว่าปีนี้ มันจะต้องมีการเติบโตทางรายได้ที่ก้าวกระโดด
อืม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
outlook ที่เราพูดถึงกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ลงไปใน Key Success Factor คือว่าทางด้านของ
อืม
Air Freight เองเนี่ยมีจำนวนเที่ยวบินที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็route เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
ใช่
อีกธุรกิจนึงที่สำคัญก็คือ Chemical คือมีการขยายพื้นที่ Warehouse นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เพื่อบริหารมากขึ้น Pallet ก็คือหมายถึงว่าตัวที่ชั้นวางนะครับวางสินค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวหน่วยนับนะครับว่ามีสินค้ามากน้อยแค่ไหน utilization ของตัว warehouse ในปัจจุบันเนี่ยก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เลยต้องขยายขึ้นมาอีกประมาณสักเกือบเกือบ50%ของพื้นที่
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เช่าได้แล้วเรียบร้อย
ใช่
นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็น key success ด้วยนะครับ ที่อาจจะ ไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของตัวเป็น low capital นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามีการเงินใช้เงินลงทุนต่ำใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้คือน้องเกลอธิบายนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขามีโปรเจกต์อะไรเข้ามาเนี่ยค่ะเขาจะ
ครับ อืม
ซื้อ asset หรือ
ครับ
invest เนี่ยแค่ 50% นอกนั้นเนี่ยเขาจะ
อืม
outsource ให้หมด
อืมครับ
เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นตัวคลังสินค้าเขาก็เช่าจากตัวไทคอนพาร์คมา รถเนี่ยเขาก็เช่ามาจาก third party เหมือนกันใช่
อืมครับ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าใช้เงินลงทุนไม่มากนักนะครับ ถ้าใช้เงินลงทุนไม่มากนักเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการกู้ยืมเท่าไหร่นัก
ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดค่าเสื่อมนะครับ ก็จะน้อยลงไปด้วยนะ เพราะว่า asset ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว ความเสี่ยงบ้างนะครับ ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะที่สำคัญที่นักลงทุนควรจะต้องรู้ไว้นิดหนึ่งนะครับ ความเสี่ยงมีอะไรบ้างครับน้องเกรซ
ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยที่เห็นได้ชัดก็คือการพึ่งพิงของตัวไทยเอเชียกับไทยเอเชียเอ็ก
ครับ ครับ
ที่ make up ประมาณ 40% ของรายได้ Air Freight ทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
คนก็อาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่มี
อืม
contract เนี้ยจะทำยังไง แต่ว่าคือจริงๆอะบริษัทเขาดูแลไทยเอเชียเอ็กมาประมาณ
ครับ
9 ปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น มันเป็นไปได้ยากที่บริษัทเนี่ยจะเลิกสัญญานี้ ค่ะแล้วก็อีกทั้งเขาเพิ่งเซ็นสัญญาไปเมื่อต้นปีเองก็เลย
ครับ
อีก3ปีเนี่ยไม่มีทาง expire แน่ๆ
ครับคือพูดง่ายๆคือความเสี่ยงก็คือว่าเป็นการพึ่งพิงลูกค้าหลัก
ค่ะ ใช่
นะครับรายใดรายหนึ่งเนี่ยเยอะเกินกว่า 40% ประมาณ 40% ของรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ต้องคิดนิดนึงว่ามันต้องควรระวังนิดนึงนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าดูจากความสัมพันธ์ต่างๆแล้วนะแล้วก็ความสามารถของเขาเองด้วยที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่า ground time นะครับก็คือบริหาร่จัดการได้เร็วที่สุดนะครับ 25-30 นาทีเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น
ใช ค่ะ
key หลักเลยที่ทำให้เรามองว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงซึ่งอาจจะมีการแก้ไขได้นะครับซึ่งก็ไม่น่าเป็นกังวลอะไรนะส่วนปัจจัยเสี่ยงอันที่2คืออะไรครับน้องเกรซครับ
ค่ะ คือบริษัทเนี่ยก็พึ่งพิงลูกค้าด้วยอย่างเช่นเขามีการทำสัญญากับตัวไปรษณีย์ไทย
ครับ
ซึ่งไปรษณีย์ไทยเนี่ย มีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ 18%ของตัว Air Freight นะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดไม่มี ลูกค้าคนนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้รายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยหายไปได้
อืม
ค่ะแต่ว่าเขาก็ again คือตัว ไปรษณีย์ไทยเนี่ยทำธุรกิจกับเขามานานมากแล้ว
ครับ
แล้วคิดว่าตัวไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยก็พึ่งพิงTriple I มากเหมือนกันเพราะว่ามี flight ค่อนข้างถี่ในประเทศแล้วก็ เขาก็ดูแลกันมานานแล้วอะค่ะ
ครับ คืออธิบายเข้าใจนิดหนึ่งก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยทางท่านไปรษณีย์ไทยเองนะครับคือถ้าในเรื่องของตัวที่เป็นจดหมายไปรษณีย์เขาจัดการเขาเอง
ค่ะใช่
นะครับแต่ถ้าเป็นพัสดุภัณฑ์เนี่ยนะเขาให้ Triple I เนี่ยเป็นคนจัดส่งให้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราไปดูก็คือตอนนี้ Triple I ก็คือได้ประมูลสัมปทานที่สนามบินดอนเมืองมาได้
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งอายุสัมปทานก็คือมี5ปีใช่ไหมฮะ
5 ปีค่ะ
5ปีซึ่งไปรษณีย์ไทยเวลาจะส่งพัสดุนะครับไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับก็คือมาฝากทางด้าน Triple I เนี่ยบริหารจัดการส่งให้ Triple I ก็คือเอาขึ้นสายการบินไทยแอร์เอเชียซึ่งบินอยู่ใน local บินในประเทศไทยนั่นเองนะคือเขาจัดการให้กับทางด้านของไปรษณีย์ไทยให้ทั้งหมดเลยที่เป็นพัสดุนะแล้วก็พูดง่ายๆคือเหมือนเก็บเป็นค่าระวางหรือว่าเป็นแพ็กเกจรายปีซึ่งเก็บไปทางด้านของตัวไทยโพสต์หรือว่าไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่เขาประมูลชนะมานะครับซึ่งชนะคู่แข่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่
BFS ซึ่งทำอยู่แต่ก่อนเดิมเนี่ยนะครับจะทำให้เขามีการประหยัดรายได้เนี่ยหรือค่าใช้จ่ายที่เขาต้องมีการจ่ายไปนะครับให้กับทางด้านของตัว
ใช่ค่ะ ใช่
BFS เนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับน้องเกรซ
คือบริษัทเนี่ยจ่ายให้ BFS อยู่ประมาณ5ล้านต่อเดือน
5 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ 5ล้านบาท
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยค่ะคือเนื่องจากเขาได้ดีลนี้มาเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายฟรีนี้แล้วแล้วก็ยังเพิ่มโอกาสให้บริษัทเนี่ยบริการสายการบินอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ไทยเอเชียหรือไทยเอเชียเองใช่
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว growth อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับซึ่งจะทำให้ทางด้านของมีการ
ใช่ค่ะ
Triple I มีการเติบโตได้นะครับทีนี้สัญญากับไปรษณีย์ไทยในการขนส่งพัสดุภัณฑ์เนี่ยมีอายุกี่ปีนะครับ
กับrenew อยู่ทุกปีค่ะ
ครับก็คือต่อกันเป็นปีต่อปี
ค่ะ ใช่ทุกๆปีค่ะ
นะครับซึ่งเขาก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับก็คิดว่าเขาก็น่าจะสามารถที่จะได้สัญญานี้ต่อไปเพราะดูจากคู่แข่งต่างๆเองเขาก็ยังไม่สามารถจะเทียบทางด้านของ
ใช่หลายปีมาก ใช่
Triple I ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะใช่
Triple I ก็ยังมี growth story นะครับที่มาจากทางด้านของตัวการขนส่งสินค้าให้กับทางด้านไปรษณีย์ไทยด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้มีความเสี่ยงอะไรอีกไหมครับที่เราต้องจับตาดู
ก็อาจจะมีความเสี่ยงหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือตัวที่เขาพึ่งพิง
ครับ
เอาthird party ที่จะดูแล warehouse ให้กับเขาอะค่ะคือตอนนี้เขาเช่า
ครับ
warehouse ที่ไทกอนพาร์ค
ครับ
อยู่สำหรับ
อืม
ธุรกิจเคมีภัณฑ์ของเขา
ครับ
แล้วสำหรับตัวLogistic Management เขาก็เช่าพื้นที่ของSCG Enterprise อยู่ด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิด มีปัญหาทางด้าน contract หรือว่า contract สิ้นสุดลงเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง
อืมครับก็ไทคอนพาร์คนี่ก็อยู่ที่บางนากิโลเมตรที่39นะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของ Photo Financial บ้างเรื่องสุดท้ายละนะครับคือทางด้านของตัวเลขทางการเงินนะครับอย่างที่กราฟโชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับน้องเกรซลองอธิบายนิดนึงว่าเรามองแล้วเป็นยังไงบ้างครับการเติบโตของตัวผลกำไรของทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
Triple Nine นะครับ
ค่ะก็ปีที่แล้วเนี่ยเติบโตสูงมากเลยนะคะ เห็นได้จากตัว Net Margin เนี่ยพุ่งมาจาก 1.5% เนี่ยเป็น 4.7%
นี่คือกราฟด้านขวานะครับที่เห็นตรงเส้นดำๆทึบๆข้างบนเส้นนะครับเป็นเส้นขึ้นไปข้างบนเนี่ยนั่นคือ
ใช่กราฟด้านขวาค่ะ
margin
ใช่
แท่งๆนี่คือกำไรที่เป็นกำไรปกติสีแดงนะครับเราก็ดูไปนะครับว่า margin ขึ้นจาก 1.5 เป็น 4.7 แล้วไงต่อครับ
ค่ะซึ่งเหตุผลที่มันพุ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวไทยเชเอ็กเนี่ยค่ะเพิ่งไปได้สายการบินเซี่ยงไฮ้มาหรือว่าเพิ่ม route ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วทำให้กำไรของเขาเนี่ยพุ่งเลยเพราะฉะนั้นฐานมันก็สูงขึ้นแล้วพวกเราก็คาดว่าต่อไปเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
5.4% 5.6% ค่ะ
ครับอันนี้คือในแง่ของ
ใช่
gross margin
ใช่ในแง่ของ net margin ค่ะ net profit margin
net profit margin นะครับ NPM นะครับ net profit margin โอเคครับแล้วก็กำไร
ใช่ แล้วพวกเรา กำไรเนี่ยพวกเราคาดว่าน่าจะโตอยู่ที่ประมาณ
ครับ
31.9% นะคะเฉลี่ยในปี 2017 ถึง 2019
ครับ
ค่ะซึ่งถ้าดูปีต่อปีเนี่ยก็เพิ่มมาจาก ปีที่แล้วที่ประมาณ40%
คือปี 2016 เนี่ยนะครับบริษัททำกำไรปกติได้ประมาณ97ล้าน
ใช่ค่ะ
ที่เห็นในกราฟนะครับก็ขึ้นมาจากปี 2015 ที่อยู่ประมาณ23ล้าน
ใช่
นะครับสาเหตุหลักก็คือมีไทยแอร์เอเชีย X เข้ามานะซึ่งเป็นสายการบินระยะยาวซึ่งสายการบินระยะยาวเนี่ยเขาจะมีตัวพื้นที่ระวางเนี่ยเอาไว้เก็บสินค้าเนี่ยมากกว่าสายการบินระยะสั้นนะซึ่งก็คืออยู่ที่ประมาณ10ตันถูกไหมฮะที่เก็บ
ใช่ค่ะ ค่ะ10 ตัน
สินค้าค่าระวางหรือขนส่งได้ประมาณ10ตันเพราะสายการบินระยะยาวเนี่ยเครื่องบินจะใหญ่กว่า
ค่ะ
นะส่วนสายการบินที่บินในประเทศเนี่ยจะมีการเก็บพื้นที่เก็บค่าระวางเก็บต่างๆเนี่ยได้แค่ประมาณ 2-3 ตัน
ใช่ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นประมาณ 4-5 เท่าเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าเรามีรูทในการที่บินระยะยาว long haul มากขึ้นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
กำไรก็เลยดีขึ้นด้วยนะหลังจากปีที่แล้วนี่เปิดรูทขึ้นมาที่เซี่ยงไฮ้ที่น้องเกรซบอกไปนะซึ่งเรามองว่าปี
ใช่ค่ะใช่
2017 2018 2019เนี่ยยังมีการเปิดรูทต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีการขนส่งเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะกำไรก็ยังมีการเติบโตได้นะครับทีนี้นักลงทุนสนใจปี
ค่ะ
2017 เนี่ยเป็นหลักก็คือปีนี้แล้วล่ะนะ2017 เนี่ยเราทำกำไรไว้เท่าไหร่ครับ
เราทำกำไร Core Profit นะคะอยู่ที่140ล้านค่ะ
ครับ
ซึ่งเพิ่มขึ้นมาประมาณ47 43%
ครับ
แต่ว่าในปี 17เนี่ยค่ะมันจะมีตัวaccrued
อืม
expense อย่างที่พี่เอพูดเมื่อกี้นี้
ครับ
ซึ่งถ้าดูตัว net profit แบบรวม expense พวกนี้ก็จะเป็นอยู่ที่160
ครับ
ล้านค่ะ
คือพูดง่ายๆเลยว่ากำไรปกติธุรกิจหลักเขาอยู่ที่ประมาณ140ล้านนะครับแล้วก็จะมีตัวรายการพิเศษรายการหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับก็คือเป็นส่วนลดที่เขาได้มานะครับแล้วก็มาหักลดใน
ล้านบาท
cost of goods sold นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้ก็ต้องทำให้ในด้านของตัว gross margin ก็เลยสูงขึ้นนะครับเป็นรายการพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในปีนี้นะครับก็ทำให้ถ้าดูจากกำไรสุทธิแล้วจะออกมาที่ประมาณ161ล้านบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเรามองไปในปี 2018 ก็จะไม่มีรายการพิเศษตรงนี้เกิดขึ้นแล้วนะ core profit เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ178ล้านนะฮะในปี
ใช่ไม่มีละ
2018 ก็ถือว่าอัตราการเติบโตของธุรกิจ Triple I เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสวยหรูเลยนะ CAGR นี่อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
31% ใช่ไหมฮะปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นะครับโต
ใช่
43% เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะโตโดดเด่นมากนะครับแล้วปีถัดไปก็โต 27% ถือว่าเป็นหุ้น
ค่ะ
growth stock ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นตัวหุ้นใหม่ๆที่เข้ามาในตลาดซึ่งเราคิดว่ายังมี
ค่ะ
story ดีๆอยู่นะครับที่น่าติดตามนะซึ่งเราต้องติดตามดูให้ดีนะสุดท้ายเนี่ยเรามาดูนิดนึงว่ามูลค่าที่เหมาะสมนะ valuation เนี่ยที่น้องเกรซให้ไว้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว
ค่ะ
Triple I ครับ
ก็พวกเราให้มูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ราคา 5.2 บาทนะคะ
ครับ
อิงกับPE ที่ 17.7 เท่าในปี 2018
ครับ
ซึ่ง 17.7 เท่าเนี่ยพวกเราดูมาจาก0.5 standard deviation 1 half peer average ในปี 2018 อะค่ะ ใช่
ครับก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเรามองว่าธุรกิจเขามีการเติบโตดีกว่านะครับในด้านของตัวคู่แข่งเขาเพราะฉะนั้นเราเลยให้ตัว
ใช่ค่ะ
PE benchmark ของเขาเนี่ยนะครับให้ที่ 0.5 SD หรือ Standard Deviation ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึง
ค่ะใช่
นะครับเพื่อให้ราคามันสอดคล้องกับการเติบโตของผลกำไรของบริษัทนะเราเลยให้
ค่ะ
PE ที่เหมาะสมเขาที่ 17.7 เท่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งพอคูณกับกำไรต่อหุ้นที่เราประเมินไว้ในปี 2018 ออกมาเนี่ยก็จะได้ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่5บาท20 สตางค์นะอันนี้คือราคาที่เหมาะสมนะฮะไม่ใช่ราคา
ใช่ค่ะ ค่ะ
IPO
ค่ะ <chuckles>
นะราคา IPO เนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ราคาที่เหมาะสมที่เรามองไว้เนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะ
conservative นิดนึงนะครับก็คืออยู่ที่5บาท20นะฮะก็คือจะมีโอกาสที่จะมี
ค่ะ
upside ได้มากกว่านี้ถ้าผลกำไรเนี่ยดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวข้อมูลทั่วๆไปนะที่เรานำเสนอให้กับทางนักลงทุนจะได้เข้าใจถึงตัวธุรกิจมากขึ้นนะเราจะได้รู้ว่าเราประเมินมูลค่ายังไงบ้างความน่าสนใจลงทุนของตัว
ค่ะ
Triple I เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเกรซมากนะครับแล้วก็ขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ